ช่วงนี้ติดตามนักข่าวพลเมืองนะคะ ไปส่งท้ายเดือนแห่งความรักค่ะ ไปดูความรักที่มาพร้อมกับความเอื้ออาทรและความหวัง เป็นความรักที่เรามอบให้กันและกันได้อย่างไม่จำกัดโอกาสนะคะ ติดตามเรื่องราวจากคุณอิทธิพล บารมีเกรียงไกรค่ะ
ขึ้นแท็กซี่คันเดียวเหรอ
ครับ เดี๋ยวใส่คันนู้นอ่ะ
อันนี้ขึ้นคันนู้นหมดนะ
สองสอง ขยับรถนี้หน่อยไหม
อ่ะงั้นเดี๋ยวเอานี้ขึ้นนู้นก่อน
ความสุขคือ เราได้อยู่พร้อมหน้า ความทุกข์คือเราไม่ได้ช่วยเหลือแฟนเรา ไม่ได้พาลูกไป วันแม่ คือ ลูกอยากให้พาไปวันแม่ เราก็ไม่ได้ไปไปสองปีแล้วค่ะ
นี่คือคำพูดที่ทำเอาน้ำตาผมแทบไหล จากผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งต้องกลายมาเป็นคนพิการ แม้วันนี้เธอจะเดินไม่ได้ แต่เธอก็แปลวิกฤตให้เป็นความรักความอบอุ่นในครอบครัว
พูดเหรอ
ในเดือนแห่งความรักนี้นอกจากการมอบความรักให้บุคคลอันเป็นที่รักแล้ว เรายังสามารถแบ่งปันความรักความช่วยเหลือให้ผู้อื่นที่ด้อยโอกาสกว่าเรา เช่นกิจกรรมของกลุ่มจักรยานสองกลุ่มนี้ ที่นอกจากปั่นจักรยานเรียนรู้ธรรมชาติแล้ว หากมีเงินเหลือจากการจัดทริป ยังได้นำมาช่วยเหลือสังคมในด้านต่างๆ
เราคุยกันว่าตั้งแต่ออกทริปครั้งนั้นว่าเราจะเอาเงินที่เหลือจากการจัดงานครั้งนั้นเนี่ยไปซื้อรถเข็นให้กับผู้พิการ ดีใจมากๆค่ะที่ผู้พิการเหล่านั้นได้ได้ ได้มีล้อ เหมือนที่พวกเรามีล้อจักรยานที่พาเราไปเจอไปเจอโลกภายนอก ไปเจอความสุข ไปเจอรอยยิ้ม
ถ้าเราตั้งใจ ที่จะเปิดโอกาสให้คนพิการจริงๆครับ ต้องเปิดโอกาสจากหัวใจก่อนครับ ไม่ได้เป็นแค่นโยบายหรือเป็นแค่คำพูดครับ มันไม่เกิดผลเลยครับ ถ้าเราไม่ใช้หัวใจทำถ้าเราเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน เชื่อว่ามัน มันอาจจะไม่ได้ดีไปกว่านี้ครับ แต่มันก็จะไม่แย่ไปกว่านี้
ก็ช่วยดูแลเรื่องเรื่องกฎจราจร ถ้าเห็นคนพิการคนตาบอดก็ ช่วยเห็นความปลอดภัยให้เขาหน่อยได้ก็เป็นการดีอะบางคนก็เหมือนกับว่าผมเคยนะมีประสบการณ์นะขนาดผมถือไม้เท้านะเห็นเห็นนะ มันวิ่งตัดหน้านะไม้เท้าหลุดต่อมือเลยอย่างเงี้ย แล้วเผลอๆบางครั้งเนี่ยมีถึงขนาดไม้เท้าหลุดแล้ว ไม้เท้ามันมันมันดีดใส่ขาผมอีกนะเดินเจอสองเด้งอย่างเงี้ย
นอกจากวัตถุสิ่งของต่างๆ เรายังสามารถให้ความรักความช่วยเหลือเอื้ออาทรต่อคนพิการได้ทุกเมื่อที่เรามีโอกาส เท่านี้การให้ของเราก็จะมีความหมายมากๆ สมกับที่เป็นเดือนแห่งความรัก อิทธิพล บารมีเกรียงไกร นักข่าวพลเมือง กรุงเทพมหานคร รายงาน